โอเคโอเคครบแล้วตัวตัว
ฮัลโหลพัดไหนพัดพูดใหม่ดิฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ตัวตัวมาอีกแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยคิวเดอะด็อกนี่ใครไอ้สัตว์จะตีกูเนี่ย
ใครวะ
อีควายถ้าจื้นขนาดนี้มึงโมเขาลงไปก็จบป้าอีห่า
ไม่ทุกคนรู้เรื่องหมดเลยนะพัดนะพัดได้ยินพูดไหมฮัลโหล
เฮ้ยชื่ออะไรชื่อ
เฮ้ยไปเกียนไว้ก็ต้องยอมรับความจริงได้
ชื่อชื่อ
บาเพื่อน
พัดครับ
คนเราอ่ะถ้ามันบริสุทธิ์ใจอ่ะ
ไม่เขาอื่นเขาไม่พูดอะไรอยู่แล้วได้ไหมล่ะก็พูดตรงนี้เลยพูดตรงๆเลยพูดต่อหน้าทุกคนเลยพัดไม่ใช่พัดจะมาพูดลับหลังคนอื่นเขาเพราะพัดด่าเขาพัดก็ด่าต่อหน้าทุกคนเลยการโอห้าเลยไม่ใช่เหรอเออ
คนนี้ค่ะเรา
ไม่ขอโทษก็ได้นะตามด่าต่อ
เย้ของจริงว่ะของจริง
เอาไงล่ะไหลพูดดิแล้วพูดไงดิ
พูดไม่เลยไม่เอาคำไม่เอาคอมพิวไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยบอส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 
เออครับผม
เอาเอาเอาเพื่อนไปเก็บก่อนดิ
เออได้ได้
เอองั้นให้พลอยกับไอ้ต้อมอยู่กันละกันกูไปข้างล่างรอแล้วกันเนี่ย
อยู่ห้องไหนอะอยู่ห้องไหน
ห้องเดิม
ไม่พอใจก็ไม่ต้องมาไม่ได้มาขออ้อนวอนให้มาขอโทษ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะ
จะขอโทษก็ขอโทษต่อต่อหน้านี้เลย ไม่ต้องมาหนึ่ง
ที่ด่าเขาด่าได้ที่ด่าเขาคนเยอะเก่งเก่งที่พอขอโทษต้องมาขอคุยตัวตัวไอสัตว์ไม่แมนเลยเฮีย
เออไหนพูดดิพัดมีอะไรพัดพูดไม่ดิฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เออนะ
ฮัลโหล
พูดดิ
พูดก็ได้
อ่าพูดเลย
ว่าไงพัดพัดจะพูดอะไร
มาขอโทษที่ด่าไปเมื่อกี้ครับพี่พลอย
เออไม่ไม่แล้วแล้วแล้วหนูมาด่าพี่ทำไมพี่ไม่เข้าใจอ่ะพี่เข้าใจแล้วแหละว่าจะมาขอโทษเรื่องด่าแล้วถามเลยว่าด่าทำไมไม่เข้าใจ
เดิมมันเกิดตรงที่กูวางเสาจะไอ้เหี้ยดิ
มันมาเกิดที่ตรงวางเสาไงเข้าใจมาเลยด่า
ฮัลโหล
เงียบไปเจ
ขอโทษครับ
ฮัลโหลพัดไม่พี่อยากรู้เหตุผลไงทำไมถึงมาด่าไม่เข้าใจคืออยากจะอยู่เออพี่ไม่ว่านะเว้ย
บอกไปอ่ะพัด
เออไอสัตว์
รู้
แจ๋วมากไอสัตว์
บอกไปดอก
เนี่ยไอ้ใต้ตี
อ่าคนอื่นคนอื่นหยุดนะอ่ะดูดิอ่ะดูดิเขาพัดพัดเขาจะพูดอะไรอ่ะพูดให้พูด
พูดอยู่นี้นะพูดอยู่นี้
ฮะ
ว่ามึงเลิกแอปเถอะไอ้สัส
จงพูดมา
ด่า
เลยพูดเลย
พู
ดไปเลย
ยืนอยู่โคห้ามันจะลั่นอยู่มันมันลั่นอยู่โคห้าอยู่แล้วรำคาญคือยืนอยู่คือแชท
ไม่คือมันเป็นสิทธิ์อะไรของเป็นสิทธิ์อะไรของพัดพี่ไม่เข้าใจว่านี่พี่ไปด่าเฮอร์คิวลิสก็คือพี่ไปด่าเฮอแล้วพี่ด่าพัดสักคำไหมพี่อย่าจำพัดได้นะที่พัดมาตีพี่วันนั้นพัดบอกพัดจะตีกิวควีนพี่ก็จำได้แล้ววันนั้นพี่ไปด่าพัดในการีน่าแล้วพี่ขอถามอะไรหน่อยแล้วหลังจากนั้นพัดเตะพี่ออกมาจากจากการีน่าแล้วพี่จะไปตามแล้วหรืออะไรไหม
ในการเตะไม่ได้อยู่ที่ผมอยู่ที่
ไม่ได้อย่างอ่ะพี่เข้าไปด่าพัดพัดน่าจะมูฟพี่ไปห้องอื่นนะน่าจะพาไปห้องส่วนตัวหรือส่วนนี้เออให้พี่ไปด่ากลางห้องเขาก็เลยเตะพี่ใช่ไหม
คือห้องนั้นทอล์กนั้นคือทอล์กของพี่วาไอ้ใหม่
แล้วหนูไปอยู่เขาทำไม
ใหม่มันเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของไอ้ใหม่ถ้ามันจะเตะใครเตะได้หมด
ใช่แล้วหนูจะไปอยู่เขาทำไมล่ะถ้าหนูจะคุยกับพี่ทำไมไม่ไปสร้างทอล์กส่วนตัวเออมีอะไรจะคุยก็ทำที่จะคุยส่วนตัว
ไม่รู้ว่าจะเข้าไปก็
เออเป็นอะไรจะไม่รู้แล้วก็จะเข้าไปอยู่แล้ว เออ
ที่ไม่ยอมเพราะว่าด่าเฮอร์คิวลิส
ที่บอกว่าอะไรนะอนาคตบอกอยากจะอยู่เฮอร์คิวลิสอันนี้ไม่ได้ว่านะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลแล้วไม่ได้คิดจะสนใจอะไรด้วยว่าจะอยู่เฮอหรือไม่อยู่เฮอถามจริงพี่ไปยุ่งอะไรกับพัดพี่ไม่เข้าใจ
ด่าเฮอเพราะด่าเฮอ
พี่ด่าเฮอแล้วพี่ด่าอะไรพัด
ไม่ชอบตรงที่ว่าไปด่า
แล้วเฮอมันเป็นพ่อพัดหรือเปล่านี่ขอพูดแรงๆนิดนึงนะพี่ไม่ได้ยุ่งกับพัดนะแล้วพัดมายุ่งกับพี่ทำไม
อืม
เออมันมันสมควรไหมมันสมควรไหมเนี่ยลองคิดดูมันสมควรไหมเออ
ก็มึงไปด่ากิวเขาเขาก็ต้องด่าสิจริงปะล่ะ
เขาไม่ได้ไปด่าโคตรพ่อเลยมึงเสือกเหี้ย
และอย่างนะวันก่อนนะพัดไปตีกิวพี่พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเออพี่ก็เข้ามาแก้มือบอกจะให้ตียกกิวควีนโอเคพี่ก็มาตีแทนให้แล้วเออ
ก็หนึ่งหนึ่งก็ไปรู้แล้ว
เออวันนั้นหนึ่งหนึ่งเราก็ตีกันไปแล้วเออพี่ก็ชนะพัดพัดก็เข้าใจแล้วเออแล้ววันนี้พัดบอกจะมาหนึ่งหนึ่งกับพี่อีกพี่เลยบอกว่าพัดจะเดิมพันอะไรหน่อยไหมถ้าพัดแพ้พี่พัดจะขอโทษไหมพัดบอกพัดไม่ขอโทษไม่ใช่เหรอแล้วอย่างนี้พัดต้องการอะไรพี่ไม่เข้าใจ เออ
โอ้ยจะหลุด
หนึ่งหนึ่งอีกรอบก็ได้นะ
และและอีกอย่างนะนะบอกเลยนะว่าพี่กับเฮอร์คิวลิสเป็นศัตรูกันมานานแล้วเป็นศัตรูกันมานานมากคนอื่นไม่เกี่ยวเลย
แล้ว
แล้วหนูมายุ่ง
เอ้ย
แล้วหนูยุ่งทำไมพี่ไม่เข้าใจ
อืมคือ ที่ที่อยากให้ไปเร็วๆตอนนั้นที่เปิดเพื่อจะด่าให้ไปเร็วๆเพราะ อยากจะเจอกับคนในเฮอก็คือคนที่มันไม่ชอบหน้าแล้วเขาบินออกมาเพราะว่า ยังสืบเรื่องในเฮอไม่ยังไม่เสร็จ มันต้องใช้เวลา
หนูมาสืบเรื่องในเฮอเหรอคะ
มาตามหาพี่เสือกับพี่เรือในเฮอคิวลิส
ไม่แล้วมาสืบเรื่องเกี่ยวกับอะไรบอกพอจะบอกได้ไหม
พี่เสือกับพี่เรือในเฮอคิวลิสมาหาสองคนนี้เฉยๆจะให้เขาสอนวิธีเล่นเมอร์กับกลาให้
ไม่หมายถึงที่มาสืบเนี่ยมาสืบเรื่องอะไรเหรอ
ไม่เขาสอน
นั่นแหละ
ไม่เขาสอนเล่นให้
อ๋อ แล้วทำไมแบบ ไม่รู้สินะเออจะสืบก็สืบไปดิพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรทำไมต้องมาออกหน้าออกตาแทนเฮอพี่ไม่เข้าใจ
ให้พวกขี้แพ้สอนให้ก็ขี้แพ้ตามพวกขี้แพ้
จะไม่มีเฮอคนไหนเข้าเกม ประเด็นคือถ้าพี่
ก็ดีแล้วนี่ก็เฮอมันกิวกระจอก
เข้า
เออใช่ประเด็นรู้แต่ว่าอย่ามายุ่งกับเมอร์กูไม่ต้องเอาคำอื่นมายุ่งนะฮะ
ผมถึงบอกว่าไปโคหนึ่งที่บอกให้ไปโคหนึ่ง
อีพลอยเหมือนไม้ไล่ผีเลยอ่ะ
อีเหี้ย
เขาจะเป็นผี
อะพี่ไม่โกรธอะไรหรอกพัด ตามนั้นแหละแล้วอย่ามายุ่งกับพี่อีกนะพี่บอกเลยนะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะพัดนะพัดจะไม่ได้มาด่าอะไรพี่แบบนี้แล้วนะโอเคปะ
พี่จะให้โอกาสครั้งหนึ่งครั้งที่ห้าอ่ะ
ไม่โอเคไหมคือพี่ไม่ได้ขู่พัดคือพัดอย่ามายุ่งกับพี่เลย
ได้ไหมกันไว้นี่ร้ายแรงนะทั้งลิน
เผาหนูทำพี่ก่อนเนาะ
อุ้ยแรง
อีดอกอีอีตรอกอีอีตรอก
เผาศพพ่อมึงไอ้สัตว์
เออ
พี่พูดอะการเผาพี่พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ตอแหลที่พี่พูดความจริงแต่พัดแต่พูดความเท็จนะพัดไปหลอกใช้เขานั่นน่ะเออ
วาย
แล้วแค่นั้นแหละพัดขอโทษนะพี่ก็ไม่ซีเรียสอะไรแค่นั้นแหละเออตอนนั้นแล้วกันนะ แล้วถามหน่อยจะมายุ่งอีกไหมเนี่ยถามพี่ถามรอบสุดท้ายจะมายุ่งอีกไหม
ถ้าเกิดเข้าเฮอแล้วเขาสั่งให้ตีเพราะว่า พี่เน็ต
โอ้ตีเลยทุกคนยังแพ้
เออตีเลยตีเลยไม่ว่าไม่ว่า
แล้วไม่ถามเลยจะมายุ่งอีกไหมเรื่องส่วนตัวเนี่ยจะมายุ่งอีกไหมเรื่องส่วนตัวเออถ้าจะอยู่กับตีตีในพีพีพี่ไม่ว่านะอย่ามาตามด่าไม่ชอบ
เฮ้ยเขาจะเข้าเฮอแล้วเขาต้องตามด่ามึงได้ดิ
เออ
เออ
เออจะเข้าเฮอใช่ไหม
เออไอเฮอที่มันโดนด่าแล้วหนีอ่ะ
ไอเฮอไอเฮอใต้ตีนกูใต้ตีนซูเปอร์บอสอะไรไปถามดู
ไม่ด่าแล้วแหละเพราะรู้แล้วว่าลายแค่ไหนสู้ไม่ได้
โอเคนะโอเคนะหนูไม่ด่าแล้วนะโอเคตามนั้นจบ
รู้จักพลอย มากกว่านี้ไหม
ถ้าไม่ด่าแล้วก็